สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้นะครับ รถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอัคเนแคปิตอลนะครับ หรือบริษัท RDD Car Center นะครับ วันนี้ วันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ปี 2568 นะ วันนี้เป้อยู่ที่สาขาบางนานะครับ พามาอัปเดตสต็อก ตอนนี้บอกได้เลยว่ารถแน่นมากนะครับ รถแน่นมากนะ เดี๋ยวเป้พามาชมว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะ เราจะมีรถอะไรที่สามารถส่งมอบลูกค้าได้บ้างนะครับ และให้ลูกค้าได้มาเลือกชมนะครับ ระหว่างคลิปนะครับจะมีไฮไลท์เด็ด ๆ แน่นอนนะครับ ลูกค้ารอได้เลยนะ ท่านไหนหารถใช้งานอยู่ รีบตัดสินใจได้เลย และผมบอกได้เลยว่าไฮไลท์ลูกค้าถูกใจหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะ อ่ะคันแรกเลยนะครับเป็น Hilux Revo ตู้ทึบนะ ตอนเดียวตู้ทึบของ Revo ตอนนี้เป้มีอยู่คันเดียวแค่นี้นะ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆราคา 379,000 บาทนะครับ มีคันเดียวนะ มีคันเดียวนะครับ ย้ำนะครับ มีคันเดียวนะ Hilux อีซูนะครับอีซูไฮแลนเดอร์นะครับ ตัว 1.9 นะ 489,000 บาทนะครับ ตัว 1.9 นะครับ ท่านไหนมองหาอยู่นะ 4 ประตูตัว Highlander นะครับ ท่านไหนสนใจปีวัน 22 21 22 ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนได้ข้อมูลทักหาเป้นะ อ่ะตอนเดียวที่เป็นแคลิบอยของ Toyota ปี 2017 นะครับ อ่ะสวยๆนะครับ ปี 2017 ราคาอยู่ที่ประมาณ 3 ต้นๆนะครับ2ต้น2ไปปลาย3ต้นๆประมาณนี้อยากได้ราคาทักมาหาเป้นะ อ่ะ คันนี้โครงส้มอันนี้ติดจองไปแล้วนะครับโครงส้มราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 209,000 219,000 ประมาณนี้นะครับ เลขมาเยอะหน่อย 200,000 กว่า แต่รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ อันนี้เหมือนกันปี 2017 นะครับ เลขไมล์200,000 กว่านะ เลขไมล์นะครับ 200,000 กว่านะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ รถผมเลขไมล์200,000 กว่า ผมเป็นไมล์แท้ 100%เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะ ถ้าลูกค้าถูกใจในราคา 200,000 กว่าบาทรับได้ ถ้ารับได้ค่อยจัดนะครับ ถัดมาเป็น ตอนเดียวเหมือนกันแต่เป็นตู้ cargo box นะครับ ตู้ cargo box นะ ท้ายกระบะตู้ cargo box นะครับ ท่านไหนสนใจนะปี 17-18 ประมาณนี้นะครับ ราคา 300,000 กว่าบาท ท่านไหนสนใจรีบทักมาเลยนะ คันนี้เป็น Hilux Revo 4 ประตูตัว Prerunner นะครับ เป็นตัว G นะ 2.4G นะครับ 4 wheel นะท่านไหนมองหาอยู่นะ สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ราคา 400,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ 400,000 500,000 กว่าบาทนะ แล้วก็นี่ ไฮไลท์หนึ่งรุ่นเลยนะครับ ในเดือน สิงหาคมนี้นะ ราคานะครับ ราคา Toyota Commuter นะ ราคา Toyota Commuter นะ เหลือ 899,000 สำหรับเกียร์ manual ที่เลขไมล์ 100,000 ขึ้น นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโล 40,000 กว่ากิโล ราคา 969,000 บาท ท่านไหนรับได้นะ โทรมาได้เลยนะครับ รถสวยมาก เลขไมล์ผมเป็นไมล์แท้ 100%อย่างที่ผมแจ้งไป ไมล์200,000 ผมก็ขายไมล์200,000นะครับ ไมล์40,000 ก็คือต้องเป็นไมล์แท้เท่านั้นนะ อ่ะท่านไหนสนใจนะครับ ปี 2020 นะ เกียร์ manual นะครับ ทักมาได้เลยนะ สี่ประตูตัว Prerunner นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว G นะ น่าจะเป็นตัว G ปี 2022 2023 ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวยกสูงนะทักมานะครับ ราคายังไม่มารถเพิ่งเข้ามานะ มีเกือบเกือบ10 คันแหละ คันนี้ก็ 4 ประตูนะครับ ตัว Highlander เหมือนกันนะครับ ราคา 400,000 กว่าบาทเหมือนกันท่านไหนสนใจนะ ท่านไหนสนใจ คันนี้เหมือนกัน คันนี้ก็เลขไมล์40,000เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์40,000เหมือนกันนะ คันนี้ก็ 40,000เหมือนกัน เกียร์ manual เหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอเกียร์ออโต้อยู่นะครับ รอได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเป้บอกราคา อ่ะ โตโยต้านะครับ Hilux Revo นะครับ ตัวZ Edition ตัว NT นะ 2.4 NT นะครับ เกียร์อัตโนมัติปี 2022 นะ ปี 2022 รถทั้ง 2 คันนี้ ผมมีรถล็อตนี้มีอยู่ประมาณเกือบเกือบ20 คัน 30 คันนะ รถนะครับเป็นสติกเกอร์เฉยๆ ลอกออกมาภายในจะเป็นสีขาว ลอกออกมาจะเป็นสีขาวนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นมีให้ราคา 544,000 บาท 544,000 บาท เลขไมล์หลักหมื่นผมมีให้นะ ลอกสติกเกอร์ผมลอกให้นะครับ เป็นรถสีขาวทั้งคันนะ จดทะเบียนเป็นสีขาวให้นะครับ แจ้งอย่างนี้นะ ท่านไหนได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ วีออสนะครับโตโยต้าวีออสสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หา วีออสอยู่นะ 1.5 ตัวมิดก็มีนะครับ 1.5 ปี 2022 ก็มีนะ ราคา 300,000 กว่าบาท ท่านไหนรับราคาได้ ท่านไหนสนใจเลขรับเลขไมล์ได้ เลขไมล์50,000 60,000ผมมีให้นะ ท่านไหนมองหาอยู่นะ ผมมีให้นะครับ วีออสนะ ท่านไหนสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ผมบอกเลย ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ Toyota Hilux Revo ตัว E Prerunner นะครับ ตัวยกสูง E Prerunner ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะครับ ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 ราคาค่าตัว 500,000 นะครับ 509,000 บาท ท่านไหนมองหาอยู่นะ นี่นะ 19.20 นะครับ 500,000 กว่าบาทนะครับ ท่านไหนสนใจนะ ราคายังไม่มานะ อยู่ที่มัน 400,000 ไปปลายถึง 900,000 ต้นๆ 500,000 ต้นๆนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาล็อกคิวไว้ก่อนได้นะ อันนี้ค่ะก็บล็อกสูงเหมือนกัน อ่ะ ผมพามาชม รถตู้ ก่อนแล้วกัน นะครับรถตู้ก่อน ไฮไลท์สวยๆนะครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับรถตู้ของเป้มีสีขาวและสีบรอนซ์เงินสีขาวและสีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นรถตู้ ที่เป็น เกียร์อัตโนมัติและเกียร์ manual คะกันอยู่รวมๆกันอยู่ผมแจ้งอย่างนี้มันมี รถตู้เกียร์ออโต้เนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ประมาณไม่ถึง10คัน นะครับ สำหรับรถตู้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับปี 2020 นะเลขไมล์มี 30,000 70,000 มีให้สีขาวและสีบรอนซ์นะ ราคาเริ่มต้นของรถตู้นะครับถ้าเลขไมล์น้อยๆนะ 1,49,000 1,59,000 แล้วแต่คันเพราะเลขไมล์ไม่เท่ากันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกเฮ้ยรถตู้ราคานี้ยังแพงอยู่ผมมีรถตู้ออโต้ที่ราคา 999,000 แต่เลขไมล์ที่แสนกว่าๆนะครับแสนกว่าก็คือแสนกลางๆประมาณนี้รถผมเป็นรถไมล์แท้ 100% เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงเรื่อง warranty ผมถึงแน่นอนนะครับท่านไหนมองหาอยู่นะส่วนรถตู้เกียร์ manual นะครับเริ่มต้นที่ 899,000 บาท ท่านไหนสนใจท่านไหนรับได้นะ รีบจัดเลยนะครับตอนนี้เดือนที่แล้วรถตู้ผมเยอะมากเดือนนี้ผมเหลือเข้าเท่านี้แล้วนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับต้องบอกว่ารถเข้ามาใหม่นะ สี่ประตู สี่ประตู ตัวปี 21 22 นะครับเกียร์ manual นะ ปี 22 เกียร์ manual นะครับมีให้เหมือนกันราคาประมาณ 400,000 ปลายๆนะครับมีให้เหมือนกัน 479,000 นะครับมีสีเทาและสีขาวถ้าสีเทาผมมีเริ่มต้นตั้งแต่เลขไมล์ 20,000 เลย 479,000 นะครับ ตัวเตี้ยนะเกียร์ manual นะผมบอกก่อนนะ ถัดมาเป็นแคปยกสูง 4 wheel แคปยกสูง 4 wheel ปี 2021 22 เหมือนกันประมาณนี้นะครับราคา6 หา 500,000 กว่าถึง 600,000 นะครับ ท่านไหนสนใจนะเป็น 4 wheel นะ 2.4 4 wheel นะครับท่านไหนมองหาอยู่รีบจัดเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็น4ประตูนะครับ4ประตู ตัวเตี้ยพร้อมแคลรี่บอยราคา 479,000 ปี 2020 นะครับ 2020 2022 ประมาณนี้ผมมีให้ นะครับท่านไหนมองหาอยู่นะรีบจัดเลย อันนี้4ประตูยกสูงครับ 4ประตูยกสูงเหมือนที่เป้แจ้งไปเลยราคานี่อยู่ที่มัน 500,000 กว่าบาท นะครับ แคปปี 2020 แคปปี 2020 2020 2021 ผมมีให้นะท่านไหนมองหาอยู่นะ ราคา 49,000 บาท 49,000 บาทสำหรับแคปพร้อมแคลรี่บอยเดี๋ยวผมพาไปชมอีกล็อตหนึ่งที่มันเยอะมากผมมีเกือบ40คันนะ อันนี้ก็เป็นแคป4 wheel เหมือนกันปี 2021 22 21 นะครับ 2021 นะแคป4 wheel ผมมีอยู่ประมาณเกือบ 5-6 คันนะท่านไหนสนใจนะมี5-6 คันประมาณเนี้ยท่านไหนมองหาอยู่นะครับทักมาได้เลยนะราคา 500,000 กว่าถึง 600,000 ตอนนี้ราคาจะไม่ออกนะถ้าราคามาแล้วเดี๋ยวผมแจ้งไปทักไลน์เป้มาไว้แล้วกันนะครับ 4ประตูยกสูง มี 5-6 คันประมาณนี้ นะครับ4ประตูยกสูง อ่ะ อันนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะ ไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะ อีกไม่ใช่หนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นผมมีอยู่เกือบเกือบ 7-8 คันน่าจะเก็บ 7-8 คันนะเลขไมล์ 9,000 ถึงหมื่นต้นๆนะครับเลขไมล์ 9,000 ถึงหมื่นต้นๆนะ เลขไมล์แค่ 9,000 ผมเป็นไมล์แท้ 100% นะผมบอกลูกค้าผมย้ำนะครับผมเป็นไมล์แท้ 100% นะ ท่านไหนสนใจนะครับ Corolla Altis 1.6 1.6G ปี 2020 ราคา 509,000 บาทท่านไหนโอเคท่านไหนถูกใจเลขไมล์ 9,000 ถึงหมื่น เลขไมล์ไม่เกิน 2-3 หมื่นนะครับ ทักมาได้เลยผมมีอยู่ให้ 5 6 7 คันประมาณเนี้ยท่านไหนมาช้าได้เลขไมล์เยอะนะผมบอกก่อนนะท่านไหนสนใจทักมาแล้วกันนะครับ ถัดมาก็เป็นรถตู้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นแคปนะครับแคป นี่ อันนี้พามาอัปเดตสต็อก สดๆร้อนๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแคปโฟยกสูงนะครับท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็รีบจัดได้เลย นะครับอันนี้เป็น Prerunner ยกสูง 2.4 นะครับ นี่ก็แคปโฟเหมือนกันปี 17-18 นะครับคันนี้ราคาน่าอยู่ที่ประมาณ5ต้นๆนะท่านไหนสนใจนะท่านไหนสนใจนะ ทักมานะครับ นี่ สวยๆสวยๆ โคโรล่าอาร์ติสนะครับ 1.6 ผมมีให้อย่างที่ผมแจ้งไปนะ นี่ ตัวหน้าใหม่แล้วนะครับปี 2020 นะหน้าใหม่แล้วนะ แล้วก็มีโคโรล่าอาร์ติสตัวหน้าเก่านะครับปี 16-17 ราคา 300,000 หรือ 200,000 ปลายๆประมาณนี้นะแต่เลขไมล์ค่อนข้างเยอะหน่อยลูกค้ารับได้ทักมาเลย Camry 2.0G ครับปี 2019 ราคา 600,000 กว่าแต่ปี 2021 ราคา 800,000 กว่า นะครับ อันนี้ 2.0 เหมือนกัน นะครับมีสีขาว มีสีเทามีสีน้ำตาลสีดำไม่มีนะครับถ้าไหนสนใจรีบทักมานะ ตอนเดียวที่เป็น ตู้เปิดได้แบบนี้เปิดได้2ฝั่งนะครับเปิดได้ซ้ายขวาได้นะครับ ของ Toyota นะครับท่านไหนสนใจนะทักมานะครับรายละเอียดเป้ส่งให้ นะครับ ล็อตนี้แหละที่เป้บอกเป้มีอยู่วันเกือบ30 คันนะครับเป็น Hilux Revo 2.4 Cab นะครับ Smart Cab ตัว Z Edition ปี 2020 นะครับ 2.4 เกียร์แมนนวลนะตัวเตี้ยพร้อม Carryboy นะครับพร้อม Carryboy นะราคา 409,000 บาทท่านไหนสนใจหรือว่าอยากได้ราคา drop ลงมากว่านี้ก็จะเลขไมล์เยอะหน่อยนะครับเลยเลขไมล์ผมมีเริ่มต้นแต่ 60,000 นะครับท่านไหนสนใจเลขไมล์เยอะหน่อยก็ประมาณ 369,000 ประมาณนี้นะ ท่านไหนรับได้ทักมานะครับ สี่ประตูเตี้ย สี่ประตูเตี้ยนะครับ ท่านไหนสนใจนะ แล้วก็นี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลย ก็คือเป็นตัว 2.4 Entry นะครับ ที่เป็นสติกเกอร์ลอกออกมาเป็นสีขาวนะครับ เป้ลอกสติกเกอร์ให้นะ ลูกค้าไม่ต้องไปลอกเองนะครับ เป้ลอกสติกเกอร์ให้นะ เป้ลอกสติกเกอร์ให้ทั้งหมดนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ท่านไหนมองหาอยู่ท่านไหนอยากได้ รีบทักมานะ รีบทักมานะ นี่ cab ครับผมอย่างที่เป้แจ้งไป cab แจ้งไปแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือลอกสติกเกอร์ให้ พวกนี้ลอกสติกเกอร์ให้นะ อ่ะ 2.8 4 wheel บ้างนะครับ 2.4 4 wheel นะครับ คันนี้ 2.4 4 wheel 4 ประตู 2.4 4 wheel นะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ท่านไหนสนใจนะ ราคาทักมา เดี๋ยวราคาเป้แจ้งไปนะครับ 2.8 คันนี้ 2.8 4 wheel เกียร์อัตโนมัตินะครับ 2.8 4 wheel นะ ราคา 700,000 กว่าบาท ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ มี 2-3 คัน แล้วก็ Rocco นะครับ Rocco นะ Rocco 500,000 กว่าบาทนะครับ ท่านไหนสนใจปี 2021 2020 นะครับ Rocco นะ เนี่ย cab 4ผมมีเยอะนะ cab 4ผมมีเยอะนะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะ cab 4ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับ ปี 2021 นะ ราคา 500,000 ถึง 600,000 นะครับ ท่านไหนสนใจท่านไหนรับได้นะ ทักมาได้เลยนะ นะ cab 4เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล็อตนี้นี่เป็น cab แคลิบอยนะครับ cab พร้อมแคลิบอยที่เป้แจ้งไปในราคา 49,000 บาท เริ่มต้นที่ 369,000 บาทนะครับ ปี 2020 นะท่านไหนสนใจท่านไหนรับได้กับราคารีบทักมาเลยนะครับนี่คาราวานโคโรล่าอาร์ติสผมมีให้อยู่ 7-8 คันแหละนะครับ หน้าใหม่ปี 2020 นะครับ ท่านไหนรับได้ท่านไหนถูกใจกับราคานะครับ ผมบอกได้เลยว่าเลขไมล์ถูกแน่ๆเลขไมล์ถูกใจแน่นอน เลขไมล์แค่ 9,000 นะพี่น้อยสุดนะ ท่านไหนสนใจนะ รีบจัดรีบจองกันได้เลยนะมาเจสตี้มีแค่คันเดียว 1,129,000 บาท เลขไมล์ 500,000 กว่ามาเจสตี้นะท่านไหนสนใจทักมาได้เลย แล้วก็มีโม่งน้อยครับ มีไอ้โม่งน้อยหน้ายาว โม่งน้อยหน้ายาวมีให้นะครับ ราคา 500,000 กว่าบาท ปี 2021 ท่านไหนสนใจนะโม่งน้อยผมมีให้ 5-6 คันนะ ผมแจ้งก่อนโม่งน้อยล็อตนี้นะครับ ไม่มีเบาะนะครับ ถอดเบาะทั้งหมดนะครับ ถอดเบาะหลังทั้งหมดนะครับ จะมีแค่เบาะคู่หน้านะครับ รถเป็นป้ายเขียว รถจดเป็นป้ายเขียวนะครับ ใช้สำหรับบรรทุกนะ ขอลูกค้าที่รับได้นะครับ เลขไมล์น้อยๆผมมีให้นะ 50,000ละ 500,000 กว่าบาทนะครับ ท่านไหนสนใจทักมาเดี๋ยวไปให้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ หลักๆก็มี Camry ครับแถวนี้ก็มี Camry 2.0 นะครับ 2.0G นะครับแล้วก็ Vios ที่ผมแจ้งไปปี 2022 เลขไมล์ 5-6 หมื่นมีให้ ท่านไหนมองหารถใช้งานประหยัดประหยัดราคาถูกๆนะ 300,000 กว่าบาท ท่านไหนมองหานะครับรถเลขไมล์รถใช้งานเลขไมล์น้อยๆราคาถูกๆนะสำหรับ Vios มีอยู่ประมาณ 5-6 คันแหละ นะครับไมล์น้อยๆราคาถูกๆนะ เดี๋ยวเป้รีบทักมานะ เดี๋ยวเป้จัดให้สวยๆนะครับอ่ะมีสีบรอนซ์มีคัน 2 คันประมาณนี้ อ่ะ Corolla Altis นะครับ แล้วก็V Cross นะครับ Isuzu V Cross 3.0 4 wheel นะ 619,000 บาทนะครับ 4 wheel drive นะ เลขไมล์คันนี้หลักหมื่นนะ ถ้าไหนสนใจนะ รีบจับรีบจองได้เลย แล้วก็ 4 ประตูตัว E p r e n e r ยกสูง อ่ะ แล้วก็ล็อตนี้เป็น Fortuner Fortuner นะครับ มีทั้ง 2.4 4 wheel และ 2.4 ธรรมดาปี 2020 อันนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะ อันนี้เป็นปี 2020 20 19 นะครับอันนี้ปี 19 นะคันนี้ปีปัจจุบันปีใหม่ ๆ เลยนะ ท่านไหนได้ข้อมูลนะแคปหน้าจอหรือว่าทักมาก็ได้อยากได้คันไหนนะครับ เดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดข้อมูลให้นะ เดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดข้อมูลให้นะครับ Fortuner เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่านะครับลงเลขไมล์จะเยอะหน่อยแต่อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปครับ เลขไมล์ผมเยอะแต่ผมมีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะทุกคัน นะครับลูกค้าสามารถเอาเลขตัวถังทุกคันไปเช็คได้ที่ศูนย์โตโยต้าหรือ B Quick ทั่วประเทศได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะ นี่ อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถโตโยต้าหรือว่ารถหมดสัญญาเช่าของทางบริษัทอาคเนนะครับ ยังไม่มีเซลล์ดูแลนะ อยากได้เซลล์ดูแลชัดเจนนะครับ ทักมาได้เลยนะ 0922576357 นะครับ 0922576357 นะครับ ทั้งเบอร์และไลน์เป้ตรงนี้ได้เลยนะ ทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ท่านไหนมองหารถใช้งานสวยๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับ อ่ะราคาประหยัดประหยัดนะครับ ทักมาได้เลยนะ นี่ ท่านไหนมาไม่ถูก add ไลน์เป้มาได้เลย เดี๋ยวเป้ส่ง location ส่งรายละเอียดต่างๆให้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆเข้ามาเดี๋ยวเป้ลงคลิปไว้ให้ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ